ไม่เป็นไรเอาเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องมิลันอันดาอีกแล้วนะคะ
ลันอันดา
วันนี้นะคะช่องมิลันอันดานะคะ
มีท่าด้วย
ทุกคนจะมาระบายสี
ปูนปาเตอร์
ปูนพลาสเตอร์ <laughs> โอเคเราได้ทำการแกะสีแล้วนะคะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าหนูเริ่มจากสีเหลืองก่อนแล้วนะคะ
สีเหลืองเหรอ
ใช่สีเหลือง
มันเป็นชีสต้องเริ่มจากสีเหลืองสีเหลือง
นี่ เอาเลยนะคะ
อยากใช้สีชมพูแต่ไม่มีอะ
เอาสีขาวไปผสมกับสีแดงค่ะ ระบายยากมากเลยนะ
ถ้าเอาสีชมพูน้องก็เอาสีสีแดงอะมาจุ่มสีในสีขาวได้เลย จุ่มไปเลย
ต้องใช้สีขาว
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้
อ้าวระบายเลย
ถ้างั้นเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยค่อยผสมตอนเราใช้เสร็จก็ได้
เดี๋ยวขอพี่ใช้ก็ได้ค่ะสีขาวพี่ไม่ใช้สีชมพูนะคะทุกคน สีเหลืองมีแค่นิดเดียวเองอะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่
น้องไม่รู้ว่าจะ
เราทำเสร็จแล้วนะคะ ดูว่าเราจะทำถึงไหนนะคะ
โอเค
โอเค
แล้ว
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะไป
กันนะ ไป
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะของหนูก็เละมากเลยนะทุกคนดู
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
นี่ของหนูนะคะทุกคน ชีส
แอะ
สวยงาม
มา
ฐานก็จะเป็นสีนี้นะคะ
ดูดิ
ตรงนี้ไม่ได้ทำนะทุกคน
ตัวอะไรคะเนี่ย
เมเมโลดี้
อ้าวโอเค My Melody
อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้คือมันเป็นชีสนะคะทุกคน
<laughs>
สียังไม่ออก
เอายังไงต่อ
แล้วปิดสีก่อนนะคะทุกคน งั้นปิดคลิปเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
ก็อย่าลืมกดติด
กดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์กด
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ไข่แล้วก็ กดติดตามให้ช่องมิลันอันดาด้วยนะคะ
ใช่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
อ้าวมีอะไรว่าไง
ดีค่ะ
เอาคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย